สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับพรีเมียร์ลีกก็เปิดฤดูกาลขึ้นแล้วนะครับ โดยวันนี้วันแรกเป็นการพบคริสตัลพาเลซกับอาร์เซนอล แต่ส่วนทีมของเราก็อยู่ในสนามฝึกซ้อมครับผม ทางเจนคอปก็ติวเข้มคุมเข้มครับสำหรับนักเตะที่บาดเจ็บอยู่ก็เยอะครับช่วงนี้ก็เลยมาดูการซ้อมเองนะครับ แล้วก็เราก็จะมีข่าวดีทางอลิสันเบเกอร์ครับก็กลับมาซ้อมได้เต็มรูปแบบแล้วนะครับ มีลุ้นได้ลงเป็นตัวจริงเฝ้าเสาในวันพรุ่งนี้ในวันที่เจอนัดแรกครับผม กับฟูลแลมดูบรรยากาศการฝึกซ้อมครับติวเข้มมาก นี่รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็แฟนๆนะครับแฟนๆพญามัจจุราชรู้สึกตื่นเต้นนะครับในการที่จะเปิดฤดูกาลอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้ครับอย่าลืมรับฟังรับชมนะครับผมแล้วก็คู่กองหลังโคดเต้ก็บาดเจ็บนะครับ คู่กองหลังเราน่าจะเป็นโจเอลมาติปกับฟานไดลงคู่กันในวันพรุ่งนี้ครับผม ยังไงก็วันพรุ่งนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันเสาร์นะครับเตะคู่แรกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามโมดอยากคุยด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้พญามัจจุราชด้วยนะครับ